วันนี้มันเป็นวันที่สดใสจริงๆเลยนะเนี่ย ฉันต้องการที่จะไปเดินเล่นสักนิดนึงนะ โอเค ได้เวลาเดินเล่นแล้ว นั่นใครนะอยู่ข้างหน้าน่ะโอ้ย คุณมาทำอะไรครับเนี่ย ซอมบี้ซอมบี้ ซอมบี้ คุณเป็นไรครับ ทำไมคุณพูดแต่คำว่าซอมบี้ซอมบี้อะไรของคุณนั่นน่ะ ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ โอ้ไม่ไม่ไม่นะโอ้ยโอ้ยจะทำอะไรซอมบี้ซอมบี้ ซอมบี้ซอมบี้ ซอมบี้ซอมบี้ โอ้ณร้านบาร์ ไอ้เปียดนายได้ยินข่าวหรือเปล่าล่ะ ว่ามีตอนนี้มีโรคระบาดชื่อนึงว่าซอมบี้นะ โอ้เคยได้ยินอยู่นะช่วงนี้มันระบาดแต่ฉันก็คิดว่ารัฐบาลก็น่าจะจัดการได้เองแหละ แล้วตอนนี้เราจะกินกันเมื่อไหร่ล่ะ ไม่รู้เหมือนกันน่ะกินได้เลยแล้วกันนะ จะกินแล้วนะ เฮ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ย เอ้า อาการแตก โอ้ย โอ้ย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  นี่ไง กินก็ไม่ได้ โอ้ยนายนี่กิน เหี้ยโอ้ย จะรู้ละ ฉันคิดว่าเราไปขับรถเล่นกันดีไหม ฉันก็คิดว่างั้นเหมือนกันนะ เอาละไปกันดีกว่า ก็ไอ้ไหนบอกว่านายมีรถไง ฉันลืมไปว่าฉันไม่มีรถนะ แล้วรถของนายอ่ะ พอดี ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเงินเลยเอาไปขายไปแล้วอ่ะ แล้วเงินที่ได้มา ก็ไปกินไอ้ ที่กินไปเมื่อกี้อ่ะ ฮะ ที่กินไปเมื่อกี้นั่น2 ล้านเลยเหรอ ดูลืมบอกเป็นครับรถของไอ้เขียวราคา2 ล้านนะครับ ฉันไม่รู้อ่ะ มันเขียนไว้ว่า250แต่พอเขามาจ่ายจริงๆเขาบอกว่า2 ล้านอ่ะ เขาหมายถึงล้านที่สองหรือเปล่า ว่าแบบล้านที่สองมีอะไรอย่างนี้ อย่างเงี้ย จะก็ว่าไปนะ เดี๋ยวข้างหน้าตัวอะไรอ่ะ ซอมบี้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  ซอมบี้ซอมบี้ ชิบหายแล้วเพื่อน ชิบหายแล้ว โอ้ my god bro ทีแล้วเราจะเอากันยังไงต่อดีเนี่ย เอ้ยเด็กๆทุกคนไม่ต้องห่วงทหารมาแล้ว มาได้ไงวะ ก็สงสัยเหมือนกันแหละแต่เขาน่าจะมาช่วยแหละ เอ้ยเอาละพวกซอมบี้มากันให้หมดเลย ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ นี่เนี่ย เป็นไงเจ็บไหม ซอมบี้ซอมบี้ ซอมบี้ซอมบี้เพื่อนตาย ซอมบี้ซอมบี้ เฮ้ยพูดแต่คำว่าซอมบี้ฉันโกรธ เอ้ย ตายหมดยังเนี่ย เอ้ยมันยังเหลืออีกเหรอ เดี๋ยว ขอเก็บกวาดซาก ก็เก็บกวาดซาก เก็บกวาดซากก่อน เอ๊ะ กดไม่ได้ เออ ซอมบี้ซอมบี้ ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ โอ้ยรำคาญเนาะ เฮ้ย ทำไมไอตัวนี้มันตายยากจังวะ นี่ไง ซอมบี้ ซอมบี้ โอ้ไม่นะ เด็กๆใจเย็นใจเย็นเด็กๆใจเย็นจะฉันป้องกัน หนังคนได้ปากคนได้ ตายยากตายเย็นมันก็มีหัวอย่างเดียว เอาละเด็กๆตามฉันมา แล้วเราจะไปที่ไหนกันล่ะครับ เออน่ะแค่ตามมาพอไป เอ้ยทำไมคนเดินช้าจังครับเนี่ยหนัก ผี ผมก็เยอะๆ3 นาทีต่อมา โอ้ยคุณพี่ทหารครับทำไมเรายังไม่ถึงอีกเหรอ เฮ้ยข้างหน้านี่ไง ข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าเนี่ย โอ้ยข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าเนี่ย แล้วก็หยุดเดินก่อน นี่ไงถึงแล้ว ที่นี่นะเรียกกันว่าบังเกอร์ยังไงล่ะ เอาละเด็กๆตามฉันมา ข้างในมีคนไหม มีอยู่แล้ว3 คน แต่มีหนึ่งคนอ่อนแอเกินไปก็เลย ว่ายังไงดีอ่ะ แบบหนึ่งคนนั้นมันอ่อนแอเกินเลยเผลอฆ่าทิ้งไปแล้วอ่ะ บ้านะคนจิตใจดำเกิน เอาน่ะที่นี่น่าจะอยู่กันได้เยอะอยู่นะโอ๊ยโอ๊ยติดหัวติดหัว ฉันว่าเข้าทางนี้ไม่ได้ เปิดกล่อง เอียด ติ้ง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เอาละเด็กๆฉันมาแล้ว ให้ฉันเข้าก่อนโอ๊ยโอ๊ยเจ็บแขนชะมัด โอ้ย ทำไมที่นี่ถึง มีปืนด้วยล่ะเนี่ย โอ้ ที่นี่เนาะเคยเป็นบังเกอร์ของทหารมาก่อนยังไงล่ะ แต่ทหารกลุ่มนั้นน่ะโอ้ยโอ้ย แต่ทหารกลุ่มนั้นน่ะดันตายไปก่อนนะสิ ก็เลยเหลือปืนเอาไว้ ไม่กล้าเข้าฮะ แต่ไอ้เขียวมันก็เข้าได้ฉันก็น่าจะเข้าได้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอ้ยโอ้ยเจ็บชะมัด ปืนนี่มันแข็งจริง โอ้ย แต่ทันใดนั้นก็ได้เกิดเสียงประหลาดขึ้น ซึ่งไอ้เขียวกับไอ้ส้มนั้นก็รู้สึกแปลกๆก็เลยดัน ออกไปจากที่นี่ก่อน เว้ยฉันขอออกไปดีกว่าที่เริ่มรู้สึกแปลกกับที่นี่ละ ไปตรงไหนจ้ะเด็กๆและทันใดนั้น คุณทหารก็เผลอทำระเบิดซีโฟตกมือ ปัง แล้วมันก็ได้ระเบิดขึ้นทำให้ข้างในนั้นจนแผ่นจนแตกเลย แตกเลย เดี๋ยว อีเขียวนี่ก็โดนด้วย ขอแซงเยอะๆ ทุนขาด มึงกองกูใช่ไหม สีตา ที่มันเป็นสีม่วง อุ้ย ตายแล้ว ดีนะเนี่ยที่เราออกมาจากที่นั่นก่อนน่ะ ไม่งั้นเราจะตายกันหมดแน่ จริง เอ้ย แล้วเราจะเอาตัวรอดกันยังไงต่อดีอะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน โอ๊ย โอ๊ย เอ้ย นี่มันปืนจากบังเกอร์นั่นนี่นะ กระเด็นมาอยู่ตรงนี้พอดีเลย เราคงต้องเอาตัวรอดจากไอ้ปืนนี่แล้วแหละ อึ๊บ โอ้ย ฉันหยิบปืนได้ไหม โอ้ ได้ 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 เอาละ เราต้องไปหาผู้รอดชีวิตคนอื่นต่อแล้วแหละ แป๊บเดียวมากันเลย เอา พวกนายเป็นใครเหรอ พวกเรารอดชีวิตมาได้จากไอ้บังเกอร์นั่นน่ะ และนี่ก็คนที่เกือบโดนฆ่าด้วย โอ้ ฉันรอดตัวมาได้ งั้นเราไม่มีที่อยู่ แล้วพวกนายมีไม้ไหมล่ะ ไม่มีอะ แล้วก็คงต้องไปหากันเองแล้วแหละ แต่ไม่เป็นไรหรอก แถวนี้มีตึกตั้งเยอะ ฉันว่าไม่มีนะ ขอโทษที แต่ฉันลืมดู เฮ้ย เดี๋ยว ทุกคนนั่งก่อน ยกเว้นคนที่อยู่ข้างหลังฉัน โอ้ ทำไมเลย มีซอมบี้ ซอมบี้มาเนี่ย มีซอมบี้ ซอมบี้กำลังมา The zombie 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 อีพวกซอมบี้ตาย โอ้ย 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 ใจเย็น ใจเย็น โอ้ย โอ้ย การเล่นยิงปืนมันอย่างนี้เอง เอาละ ยืนกันได้แล้ว อี ตกใจหมด โอ้ย โอ้ย ติด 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 เราจะเอาตัวรอดกันยังไงต่อดีตอนเนี้ย เอ๊ะ ยังไงเราก็ต้องเป็นพวกกันอยู่แล้วแหละ ก็จริงนะ เอาละ ปกติ EP1 ของซอมบี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันก็ผ่านมาตั้ง 12 นาทีแล้วแหละ แล้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย